สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อความรู้สึกของคนในใจของคุณ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคนคนนั้นในความรู้สึกของคุณนะครับ ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะอขอดูพลังงานของไพ่หมอโต๊ดจะเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนแล้วหมอโต๊ดจะเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาชาพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณอยู่นะครับ เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือการที่คุณชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของพลังงานของไพ่เจ็ด เจ็ด เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีไพ่ของการที่คุณอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่คุณคิดที่จะวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Page of Pentacles เป็นไพ่ของความรู้สึกที่น้อยใจกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้ เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในความรู้สึกในตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการพูดการคุยก็ได้นะ หรือการที่คุณกับเขาอาจที่มีไพ่แห่งการเคยปิดกั้น เคยบล็อกเคยมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Ten of Pentacles นะ เป็นไพ่ของความเป็น ความมั่นคงในตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าในตัวของคุณ คุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องอนาคตทางด้านการเงิน เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานไพ่ The Star ความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของตัวเอง เป็นไพ่ของชาวกลุ่มลัคนากลุ่มเนี้ยเป็นไพ่ของคนที่มีความโดดเด่นในความรู้สึกของคุณในแวดวงสังคมของคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของการที่คุณมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่แปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย มีคนที่จะอาจที่จะมีการที่จะติดต่อทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สองเหรียญความชั่งใจความพยายาม ความประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะเคยพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ และอาจที่เป็นไพ่แห่งการที่มีปัญหาในเรื่องความขัดแย้ง มีคนที่มีอาจที่จะเป็นไพ่ของเจ็ดถ้วยนะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Magician เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถ คนที่มีการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอในตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ ในทุกๆอย่างที่คุณเรียนรู้ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้ไวความสามารถในตัวของคุณสูงนะ มีไพ่ของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ยังหลุดพ้นออกจากความรู้สึกเก่าๆไม่ได้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ห้าเหรียญใต้สำรับนะ วันเวลาที่คุณเหน็บหนาว วันเวลาที่คุณอ้างว้างในความรู้สึก เขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกในสิ่งที่คุณทุ่มเทก็ได้นะ หรือการที่มีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่อาจจะมองถึงอนาคตในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีแบบแผน เป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่ในพื้นดวงชะตาเนี่ยมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานของการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไป หรือมีคนที่ตื่นรู้ มีคนที่คิดได้ในวันเวลาที่สาย ในวันเวลาที่เขาอาจจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินผิดไปในชีวิตของเขาก็ได้ เป็นคนที่เสียใจ เป็นคนที่เสียดายในความรู้สึกต่างๆเองซะมากกว่าแล้วก็ได้ ในวันนี้เป็นคุณที่เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น เป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณอาจจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณแล้วก็ได้ เพราะคุณอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่คุณมองถึงอนาคตในตัวของคุณมากกว่านะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในความรู้สึก ของเขา เขารู้สึกยังไงนะ อ่ะ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาหน่อยนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Fool นะ เป็นไพ่ของคนที่คบไปเรื่อย รักไปเรื่อย หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณ เป็นคนที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกก็ได้ หรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในวันเวลาที่ขาดเป้าหมาย ในวันเวลาที่คุณนะที่เคยคุยถึงเรื่องอนาคต เคยวางแบบแผน เคยวางเป้าหมายระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยนะ เป็นไพ่แห่งการอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก การดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ ความเติมเต็มของคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่ตอนนี้มีไพ่ King of Cup เข้ามาเนี่ย มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษ ขอร้อง ขออ้อนวอน ขอคืนดีในความผิดที่เขาทำไว้กับคุณนะ มีไพ่ของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของเขา เป็นไพ่ของการกลับมามีสติในตัวของเขาก็ได้ เป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียน หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิชาการก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของแสงตะเกียงนำทาง วันนี้เขาเป็นฝ่ายที่อ้างว้างเหน็บหนาวในความรู้สึกก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเขาอาจที่จะมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เตือนสติเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษานะ มีไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณ เป็นไพ่ของ The Lover เนี่ย เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองก็ได้ หรือเป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาเหมือนความ สู้ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเดินสู่ก้าวเดินสู่เส้นทางด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้เป็นไพ่แห่งการวนกับการหวนคืนความชั่งใจในความรู้สึกกับสิ่งที่เขาผ่านไปอาที่เป็นไพ่แห่งการที่เขาไปเลือกสิ่งต่างๆในตัวของเขา พยายามที่ชั่งใจในความรู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ดีที่สุดคือคุณคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขาคุณคือคนที่เคยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนแก่เขาก็ได้มันเหมือนไม่ไม่ไม่มีพลังงานการที่เขาคิดถึงความยุติธรรมกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณด้วยก็ได้นะ มันอาจที่จะไม่ได้ยุติธรรมกับคุณในความรู้สึกของเขาก็ได้เพราะมีไพ่ของจัสติกขึ้นมาเนี่ยหรือกับคำพูดคำที่เขาผิดสัญญากับคุณไว้ด้วยก็ได้นะมีไพ่ของคนที่คิดถึงวันคำมั่นคำสัญญาที่เขามีไว้ให้กับคุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Swords นะเป็นไพ่แห่งการที่เขาจะเดินหน้าและทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเดินหน้าเข้ามาทักทายกับคุณนะมีไพ่พลังงานการติดต่อการสื่อสารการที่เป็นฝ่ายเขาที่ทักมาคุยกับคุณก่อนก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ทักทายกันสานสัมพันธ์กันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการติดต่อการพูดการคุยมีไพ่พลังงานของไพ่แปดเหรียญความตั้งใจความพยายามหรือเขาตั้งใจทำในสิ่งที่เขาตั้งใจอยู่เพื่อจะพิสูจน์ตัวของเขาว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือกันละกันนะครับมีไพ่ของดีไฮพิเทศความลับการปิดบังการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจเขาอาจที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะเพราะมีไพ่แห่งความคิดถึงในเวลากลางคืนในความว้าวุ่นในความกังวลใจในตัวของเขาอยู่ไพ่ The Chariot นะเป็นไพ่ของการที่เดินทางเดินหน้าความอดทนหรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางมีไพ่ของการที่ติดต่อพูดคุยข่าวนี้เป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ เขาอาจที่จะคิดว่ากับโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาขอกับคุณเนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อยกับความรู้สึกมากก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของไพ่หก หกถ้วยเป็นไพ่ของความรักเก่าๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงอนาคตดีๆคุณยังอยู่ในความทรงจำของเขานะมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้ามีไพ่ของ Strength นะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของการที่เขาจะยอมทุกสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณให้โอกาสกับเขายอมทุกๆสิ่งที่ทำไว้กับคุณนะเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขาเคยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นความตั้งใจด้วยกันเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่คิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันเคยอธิษฐานหรือการที่คุณกับเขาเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณกับเขาให้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะเพราะมีไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจที่จะเคยเป็นคู่อธิษฐานคู่ขอพรคู่ร่วมสร้างกันมานะยังตัดกับความรู้สึกซึ่งกันและกันไม่ขาดก็ได้นะครับของพลังงานในตัวตนของเขาในความรู้สึกของเขานะเป็นไพ่ของเขาคิดถึงสิ่งดีๆในวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมี สิ่งที่เป็นความรู้สึกเดียวกัน ความหวังด้วยกัน เคยห่วงใยกัน เคยดูแลกันทุกๆอย่าง เป็นฝ่ายเขาที่ยังคิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมในความรู้สึกของคุณไม่ได้ ในความที่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณนะที่จะนิ่งในความรู้สึก เขากลับมากลัวในความรู้สึกของเขาว่า กับสิ่งที่คุณนิ่งไปในความรู้สึกตอนเนี้ย เป็นฝ่ายเขาที่หวาดเราหวาดกลัวหรือการที่เขาไม่รู้ว่าคุณคิดกับความรู้สึกในตอนนี้ยังไง เขาอาจใจอาจจะคิดและอ่านใจของคุณไม่ออกด้วยก็ได้นะอ่าว่ากับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาขอโทษกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะครับอ่าขอดูพลังงานขอเช็คพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในการกลับมาคราวนี้ของเขานะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ของการ ที่มาถือความรู้สึกกันไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ การเดินหน้าของเขาในตอนนี้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่การเขียนบันทึกการจดเรื่องราวต่างๆในตัวของเขาอาที่เป็นไพ่แห่งการที่เขากลับมาคิดในบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอยู่นะครับ มีไพ่พลังงานของความตั้งใจ ความทุ่มเท ความพยายามนะอาที่เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจที่จะห่างกันในเรื่องการทำงานหรือเปล่า การที่คุณกับเขาห่างกันไปนาน หรือเป็นฝ่ายเขาที่อาจที่จะไปทำในสิ่งที่เขาหวังในสิ่งที่เขาตั้งใจเพื่อที่จะกลับมา ให้คุณ เห็นในความรู้สึกของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ ดี เอ็ม Page เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณคือคนที่อุปถัมภ์ คุณคือคนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนแก่เขา เป็นไพ่ของ ดี เอ็ม Page เนี่ย เป็นไพ่ของคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเองก็ได้นะ หรือการที่คุณเป็นคนที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ หรือการอยู่ดูถึงสถานการณ์ที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของสามถ้วย เป็นไพ่ของ Third Party เขาต้องเคลียร์พลังงานการที่ปัญหากับครั้งที่เขาก่อไว้ให้หมดนะถ้ากลับมาแล้วยังมีปัญหาคาราคาซัง คุณก็ไม่เอาแล้วก็ได้นะ มีไพ่พลังงานความคิดถึงนะ เออ มีไพ่แห่งการที่หรือเขาอาจที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้เห็นค่าเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าเขาในความรู้สึก อาจที่มีไพ่ของการที่มีปากมีเสียงกันด้วยก็ได้ ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่ดูแลเขาอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่พลังงานแห่งการที่ฝ่าฟันความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไป นะครับ เป็นไพ่ของคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง มีไพ่ของคิงดาบกับควีนดาบเนี่ยเป็นคู่คนที่เคยร่วมสร้างหรือการที่คุณกับเขาเคยร่วมฝ่าฟันปัญหา เป็นคนที่อาจจะมีไพ่ของความเป็นผู้นำทั้งสองคนมันอาจที่จะมีปัญหาในความขัดแย้งเพราะกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออาจที่จะเป็นไพ่ของคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของ The World นะ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ เป็นไพ่ของ The Star จักรวาลดึงคุณทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ The เป็นไพ่ของ The Strength นะมีไพ่ของสิบเหรียญนะครับเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงไปด้วยกันทรัพย์สินเงินทองเป็นไพ่ของความที่มีความอบอุ่นในครอบครัวมีเป้าหมายเดียวกันมีไพ่ของการที่คุณกับเขาได้วนกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะในความรู้สึกตอนนี้ของเขาอาจที่เป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะมากลับเข้ามายอมกับทุกๆสิ่งทุกอย่างเพื่อปรับเปลี่ยนกันหรือการที่คุณกับเขาพูดคุยปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้กับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาของคุณ ระหว่างคุณและเขานะมีไพ่แห่งการที่กลับมาขอโอกาสขอคืนดีเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณกับสิ่งที่คุณเคยทำเพื่อเขานะมีไพ่พลังงานการที่เคยร่วมสร้างร่วมทำร่วมอนาคตด้วยกันมีเป้าหมายเดียวกันมีความรู้สึกเดียวกันมีสิ่งต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รถบ้านที่ดินก็ได้นะที่เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขามีสิ่ง ที่ดีด้วยกันนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่จะติดต่อกลับเข้ามาพูดคุยทักทายกับคุณอีกครั้งหนึ่งแปดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการพูดคุยระหว่างคุณกับเขานะครับอขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของสเตนนะเป็นไพ่แห่งการที่ยอมทุกๆสิ่งยอมทุกๆอย่างการปรับความเข้าใจในครั้งนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมคุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญนะกับข่าวนี้ที่เขากลับมาเนี่ยคุณจะดูถึงความทุ่มเทความเสมอต้นเสมอปลายในตัวของเขาในความรู้สึกตอนนี้ของเขาอาจที่จะรู้สึกว่าคุณไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ ห้าถ้วยนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีไพ่ของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีในตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์อยู่แล้วคุณเป็นคนที่อ่านใจคนเป็นคุณเป็นคนที่อ่านความคิดคนออกนะเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกที่ ใครเข้ามาในความรู้สึกเนี้ยคุณอาจจะรู้ได้ด้วยเซนส์ของคุณรู้ได้ด้วยความรู้สึกของคุณใครพูดโกหกใครพูดหลอกลวงคุณรู้หมดนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่สิบเหรียญนะมีไพ่พลังงานของไพ่ห้าเหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งความเหน็บหนาวความอ้างว้างทุกสิ่งทุกอย่างการที่คุณอาจจะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามีไพ่ของห้าเหรียญอยู่เนี่ยเป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยกับความรู้สึกกับความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีคนที่ทำให้คุณเจ็บมีคนที่ทำให้คุณเสียใจกับอดีตที่ผ่านมามีไพ่ของ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกในความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ความรู้สึกที่ยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึก เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ให้ใจใครแล้ว คุณเป็นคนที่ให้ใจเต็มที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาอาจจะเป็นพลังงานการที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกที่คุณทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของคนที่เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองหรือต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่เติบโตในตัวของคุณเอง มีไพ่ของห้าถ้วย เป็นคนที่ผิดหวังหรือเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นไพ่ของความเข้มแข็งความอดทน มีไพ่ของความฝันความหวังกับอนาคตข้างหน้าของคุณเป็นมีไพ่แห่งการที่คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาโชคชะตาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยน ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ โชคชะตาสิ่งดีๆ คนที่หลุดไปแล้วก็คือต้องปล่อยเขาไป รอคนที่ใช่สำหรับเราสำหรับบางท่านอาจที่จะพบเจอกันอีกสำหรับบางท่านอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านไปแล้วก็ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเจอคนใหม่ๆ หรือพร้อมที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆ ในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Two of Cups สู้สิ่งทุกอย่างนะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันในความรู้สึกนะครับ มีไพ่พลังงานของการที่มีคิงถือเหรียญ นะมีคนที่อาจจะเข้ามาคอย support คอยดูแล คอยห่วงใยคนคนนี้อาจจะมีไพ่ของคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่เติบโตในตัวของเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Wands นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands หรือเป็นพลังงานของคนที่ไปพบเจอกันในสายงานเดียวกับคุณก็ได้ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า คนเคยคุ้นเคยในตัวของคุณก็ได้นะ อาจที่จะได้พบเจอกับโชคชะตาที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขามีความเท่าเทียมและความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะอ่ามีไพ่แห่งการที่ กับสิ่งที่ผ่านมาก็เคยผิดหวังเคยเสียใจ หรือมีไพ่ของคนเก่าๆที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาอยู่ในวันเวลาเดียวกันที่เป็น ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่มีโชคดีสิ่งดี สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ